สวัสดีครับ สวัสดีคุณแม่นะครับ สวัสดีตอนเช้านะครับ เช้านี้ที่ พัทยานะครับ ผมวันนี้ นะครับ วันนี้กันโก้ก็มา วันแรกก็ลุยเลยครับ ผมอยากให้น้องได้กินแซ่บๆนะครับ วันนี้เรามาตัดหญ้ากันนะครับ ผมตัดหญ้ากันให้กับน้องรุ่งเรืองกับคุณยายนะครับ วันนี้เรามาดูหญ้าครับวันนี้ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ผม นี่ครับ หญ้า ฝนตกครับก็พอได้กินนะครับหญ้า นะครับ ตามลายทางนะครับคุณแม่นะครับ นี่ หลังจาก วันก็ไปบ้าน10กว่าวันนะครับ ก็ได้กินอยู่แต่ว่าอาจจะไม่เต็มที่นะครับ เพราะว่า มันต้องใช้รถเข็น แล้วกวนโอมก็เกี่ยว คนเดียวนะครับ ก็ไม่ทันนะครับผม วันนี้เราก็เลยมาจัดชุดใหญ่ วันนี้กะว่าจะให้กินให้หมดนะครับ หนึ่งเที่ยวนี้เลยนะครับผม นะครับไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง นะครับ ตอนนี้ก็ได้ครึ่งแล้วนะครับ ได้ครึ่งรถ นะครับอาจจะเอาให้เต็มรถเลยวันนี้ นะครับให้กินพอหมด วันต่อวันนะครับ นี่เรื่องหญ้านี้ตอนนี้หายห่วงแล้วนะครับ ผม นะครับ อันนี้ก็มาที่เรื่องสับปะรด <laughs> นะครับ สับปะรดก็ต้องสั่งนะครับ สวัสดีคุณแม่ทุกท่านนะครับ ก็ไปเยี่ยมชมนะครับ ตลาดผลไม้บ้านน้องรุ่งเรืองด้วยนะครับ ผม นะครับ รับส่ง รุ่งเรืองอะไรนะแคลอรี่ นะครับเดลิเวอรี่นะครับผมนะครับ รับส่งผลไม้ให้ลูกๆของแม่ ในเขตพัทยานะครับ ทุกปางนะครับผม อันนี้ก็ ขอบคุณแม่ๆทุกท่านนะครับ ที่เมตตานะครับ ครอบครัวรุ่งเรือง นะครับ อ่ะเดี๋ยวตัดหญ้าต่อครับคุณแม่ ครับมาเอาสับปะรด แต่ว่า มีอุปสรรคแล้วคุณแม่จ๋านะครับ มีงานเข้าว่า คงไม่ได้สับปะรดแล้ววันนี้ นะครับ เพราะว่า ฝนตกนะครับ ฝนตกแล้วก็รถเข้าไม่ได้นะครับ เราก็เอาพอได้กินก่อนนะครับ